ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวไซ ครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ครับพบกับอาตูเนาะโอ้โหวันนี้ สวัสดีปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนโอ้โหอาตูเองก็มีเชื้อจีนครับ แม่แซ่ตั้งครับพ่อแซ่หวาย <laughs> โอเคครับวันนี้ สวัสดีวันดีๆครับวันนี้วันดีๆวัน ดีๆของคนไทยเชื้อสายจีนเชื้อสายจีนแล้วก็ทุกๆคนเลยขอให้เป็นวันดีๆครับวันนี้จะมารีวิวตัวกระถางครับวันนี้โอ้ นี่ครับกระถางแฟนซีลายจุดนี่ ที่ร้านจะมีแฟนซีลายจุดแบบนี้ครับอีกตัวก็จะเป็นลายดอกครับนี่ครับโอ้สีม่วงสวยครับสีม่วงสวยก็ประเด็นคืออยากให้ดูความกว้างครับที่ร้านผมจะทำงานตัวนี้ออกมาความกว้างอยู่ที่23นิ้วความสูงอยู่ที่10นิ้วประมาณนี้มีบวกลบเล็กน้อยแล้วแต่ยางเนาะ แล้ว ลักษณะการปะก้นของเราที่ให้ปลูก ต้นไม้ดอกไม้ได้ครับผมก็จะใช้ตะแกรงตะข่ายพลาสติกครับ ให้2ชั้นไปเลยครับนี่ครับพอเราใส่ดินลงไปเนาะใส่ดินลงไปดินลงปุ๊บปลูกพืชลงปุ๊บรดน้ำลงปุ๊บน้ำมันก็จะระบายออกครับระบายโดยที่น้ำไม่ขังถ้าน้ำมันขังพืชหลายๆชนิดน้ำขังน้ำแฉะมันทำให้รากพืชเน่าครับ นี่ครับและอีกอย่างตรงนี้มันจะมีความโล่งความโปร่งของมันตรงนี้ครับนี่เวลาเราทำปุ๊บ ออกซิเจนอากาศมันมีตรงนี้ครับมันทำให้ตรงนี้ไม่อับไม่ชื้นครับ มันให้ออกซิเจนมันเข้าไปมันทำให้โปร่งข้างล่างก็มีออกซิเจนมีอะไรอยู่ <laughs> มีอากาศอยู่โปร่งๆมันก็ทำให้รากพืชไม่เน่าได้เนาะที่ตรงนี้ นี่แหละครับนี่ก็เป็นลักษณะของงานแฟนซีลายจุดถ้าเป็นลายดอกเราก็จะทำลายดอกนี่เป็นงานของตู้มี2แบบ2แบบคือลายจุดแบบนี้และก็ลายดอกแบบนี้เดี๋ยวให้ดูข้างบนอีกทีหนึ่ง แบบนี้แหละบรึม <laughs> นี่ครับจะตัดด้วยกลีบทำสีขาวกลีบงานของผมทุกงานจะเป็นกลีบสีขาวเป็นเอกลักษณ์อยู่หนึ่งครับเป็นกลีบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จะมี12กลีบด้วยครับกลีบจะตัดสีขาวนี่แหละครับจะปะแบบนี้ทุกตัวครับ นี่ก็จะเป็นงาน ที่จะส่ง พิษณุโลกครับอำเภอวังทอง ยังไม่เสร็จอีกยังเหลืออีกเยอะเลยครับงานเป็นร้อยกว่าตัวเนาะ <laughs> มีทั้งถ้วยกาแฟมีทั้งอะไรเยอะแยะเลยครับนี่แหละครับงานเราจะใช้ไซส์นี้ทุกไซส์ครับ ที่ร้านของผมใช้23นิ้วทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ส่งตรงไหนหรือจะเป็นงานถังขยะก็เป็น23นิ้ว งานอะไรยางที่ร้านจะมี23นิ้วตลอดครับคัด23นิ้วและประเด็นการคัดยางของเรายางจะมีคุณภาพครับ <laughs> ลักษณะการคัดยางนี่ครับ ถ้าเป็นงานดำครับข้างในน่ะเราจะมองดูความเงางามของยางนี่ครับ ดูนี่ เวลาเราไปหายางปุ๊บเราก็จะมองดูด้านในโอ้โหด้านในเงาดำไหมเออเราก็จะชัดเงาดำนี้ครับคัดออกมาครับ ไม่มีว่าขาวโพลนไม่มีอะไรไม่มีอะไรติดครับ เวลางานดำอ่ะพลิกออกมาแล้วเราเช็ดส่งให้ลูกค้าสวยงามเลยครับ งานแต่ละงานครับ เวลาทาสีก็สวยงามเลยครับเพราะพื้นมันสวยเนาะเออเวลาเราคัดยางต่างๆมาเลยครับ ยางทุกเส้นเราคัดเราใส่ใจในการคัดครับ ไม่มีลวด ไม่มีปลิ้นไม่มีบวม <laughs> ไม่มีบวม ยางทุกอย่างคัด100%ครับนู่นเต็มเลยครับ อยู่นู่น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  <coughs> อยู่ข้างๆนู่นนู่นเออช่างกล้องก็เดินหน่อย นั่นนี่เขาเห็น เออ นี่แหละครับมาแล้วก็คัดนั่นแหละ เออ อู้เดี๋ยววิ่งให้ดูนี่ยางเราคัดไม่คัดจะดูนี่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 เพิ่งเอาลงเดี๋ยวจะลงมาอีก100 กว่าวงครับ สั่งเข้ามาครับเป็นงานส่งลูกค้าทั้งหมดครับ งานยางเราสต็อกของลูกค้าอย่างเดียว <laughs> คือทุกคนต้องทำตามคิวตอนนี้ครับเนาะเออตามคิวก็ได้ทุกคนคิวใครก็เดี๋ยวถึงเราก็แจ้งไปครับเออบางคนจองคิวไว้จองคิวไว้เออครับผมแต่นี่คิวของวังทองอำเภอวังทองกับสกลนครสองคิวครับวังทองกับสกลนครนะโอเคครับรีวิวตรงนั้นให้ดูแล้วเดี๋ยวเราก็ เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเราก็เหนื่อยเออ <sighs> นี่แหละครับ งานเราใส่ใจคุณภาพแล้วก็จะตากให้มันแห้งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะมารีวิวหรือพูดถึงอะไรดีๆให้ดูอีกทีหนึ่งแล้ววันนี้ก็ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวไซ นับถือ นับถือ